愛してるの言葉なんて安いもんです。近畿飽きました。思い通りになら。
เอาละก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะ เดือนที่แล้วเนี่ยรายการนี้หายไป แต่ไม่เป็นไร วันเนี้ยเรากลับมาอยู่ในรายการซื้อไม่ซื้อกับหนึ่งในรถถังเติมที่พี่ชอบที่สุดตลอดกาลกับเจ้า T สามสี่ หนึ่งร้อยนั่นเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นที่เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่าเจ้า T สามสี่ แปดสิบห้า ยังคงด้อยกว่ารถถังเยอรมันเช่นแพนเทอร์ เขาเลยมีการพยายามเพิ่มอำนาจการยิงให้รถถังรุ่นนี้ ความพยายามครั้งแรกเป็นของโรงงานหมายเลข หนึ่งเก้าสอง ที่จะติดตั้งปืนขนาด แปดสิบห้า มิลลิเมตรที่มีกำลังสูงกว่า เรียกว่าปืน ซิส แปดสิบห้า บี เอ็ม เข้าไปใน T สามสิบสี่ ในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แต่การทดลองก็ล้มเหลว และความพยายามครั้งที่สอง เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ที่โรงงานโบลเชวิก โรงงานนี้ได้พัฒนาปืนขนาด แปดสิบห้า มิลลิเมตรรุ่นใหม่ที่มีกำลังสูงกว่าที่เรียกว่า วี ห้า และ วี เก้า เค แต่มันก็ล้มเหลวอีกเช่นกัน เมื่อความสามารถของปืนนี้ไม่สามารถเทียบชั้นได้กับปืน เค ดับเบิลยู เค สี่สิบสาม ขนาด แปดสิบแปด มิลลิเมตรบนเจ้าไทเกอร์ ทู ได้ การพัฒนาเนี่ยจึงได้ดำเนินต่อไปอย่างทะเยอทะยาน เพื่อสร้างปืนที่ใหญ่กว่านี้ มีการตัดสินใจว่าปืนที่ติดตั้งต้องเป็นปืนขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ภารกิจในการดัดแปลงนี้ตกเป็นของโรงงานหมายเลข เก้า และหมายเลข หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แต่ผลการวิจัยระบุว่าวงแหวนป้อมปืนของ T สามสิบสี่ แปดสิบห้า ไม่เพียงพอที่จะติดตั้งปืนขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และการพยายามขยายวงแหวนป้อมปืนสำหรับป้อมปืน ไอ เอส สอง ให้ยาว หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ การพัฒนาจึงตกเป็นของ เอ ซาวินอฟ โรงงานหมายเลข เก้าสิบสอง ที่เขาจะดัดแปลงปืนขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร เข้ากับป้อมปืนของ T สามสิบสี่ แปดสิบห้า แต่สุดท้ายการทดลองก็พบว่าไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากปืนมีน้ำหนักมากเกินไป สำนักออกแบบยังคงทำการวิจัยต่อไปอย่างต่อเนื่องในตอนนั้นเขาได้ทำงานควบคู่ไปกับการพัฒนารถถังรุ่นใหม่ T สี่สิบสี่ ทางโรงงานก็เลยได้ไอเดียในการแก้ปัญหาด้วยแนวคิดการสร้างยานพาหนะแบบลูกผสมระหว่าง T สามสิบสี่ และ T สี่สิบสี่ ซึ่งส่งผลให้มีวงแหวนป้อมปืนที่ใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร และมีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ เช่นระบบกันสะเทือนของ T สามสิบสี่ เพื่อให้ทนทานยิ่งขึ้น ป้อมปืนใหม่ที่สามารถรองรับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตรได้ และการดัดแปลงทั้งหมดทำให้ยานพาหนะนี้มีน้ำหนักประมาณ สามสิบสาม ตัน รถถังคันนี้ได้รับการขนานนามว่า T สามสิบสี่ หนึ่งร้อย และการทดสอบของปืนมันเริ่มต้นขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยใช้ทั้งปืนซิดหนึ่งร้อย ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และ ดี สิบ ที จากซู หนึ่งร้อย การทดสอบแสดงให้เห็นว่ายานพาหนะนี้ประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก แม้ว่าความแม่นยำจะไม่ดี และปืนก็ยังทำให้ระบบการสะเทือนของรถรับน้ำหนักมากเกินไปเมื่อทำการยิง ยังไงก็ตามกองทัพแดงชอบยานพาหนะรุ่นนี้เป็นอย่างมาก และผลักดันให้มีการพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อขจัดข้อบกพร่องส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับรถถังคันนี้ จนกระทั่งปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ปืน แอล บี หนึ่ง รุ่นใหม่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตรได้รับการพัฒนาขึ้น ซึ่งมีแรงถีบน้อยกว่าปืนซิดหนึ่งร้อย และมีการเสนอให้ติดตั้งรถถัง t สามสิบสี่ เช่นกัน เพื่อขจัดข้อบกพร่องที่ปืนมีกับรถถัง แต่ปืนนี้ยาวมากๆ โดยแค่ตัวปืนก็มีความยาวมากกว่าตัวถังของรถถังถึง สาม เมตร รถถัง t สามสิบสี่ หนึ่งร้อย ที่ติดตั้งปืน แอล บี หนึ่ง ได้รับการทดสอบในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยทำการทดสอบการยิงและการขับขี่ พบว่าปืน แอล บี หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร มีความแม่นยำกว่ารุ่นก่อนๆอย่างมาก และไม่ส่งผลกระทบต่อระบบการสะเทือนของรถถังมากนัก พร้อมกับอัตราการยิงจริงที่ ห้า นัดต่อนาที อัตราการยิงเทียบกับขนาดลำกล้องนี้ถือว่าสูงมากๆ และทำให้รถถังมีข้อได้เปรียบด้านอำนาจการยิงที่ดีกว่าเมื่อใช้งานจริง ยังไงก็ตาม แม้ว่าการทดสอบจะประสบความสำเร็จ แต่ t สามสิบสี่ หนึ่งร้อย ก็ไม่เคยเข้าสู่สายการผลิตเต็มรูปแบบ เนื่องจากสงครามโลกครั้งที่สองกำลังจะสิ้นสุดลง โดยกองทัพแดงได้ปิดล้อมกรุงเบอร์ลินไปแล้ว ในขณะที่ทำการทดสอบเจ้า t สามสิบสี่ หนึ่งร้อย นอกจากนี้การพัฒนารถถังรุ่นใหม่ เช่น t สี่สิบสี่ จะทำให้กองทัพแดงมีแพลตฟอร์มใหม่ที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าในการอัปเกรด แทนที่จะไปใช้การออกแบบก่อนสงครามที่ผลิตขึ้นในยุค สี่สิบ ต่อไป แต่ว่ากระสุนขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตรยังคงผลิตและถูกใช้อยู่ใน t ห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นรถถังที่ดัดแปลงมาจาก t สี่สิบสี่ และกลายเป็นรถถังที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกในภายหลัง ใน War Thunder เนี่ยนะ t สามสี่ หนึ่งร้อย มีข้อดีหลักๆอยู่ สอง อย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง มันเป็นรถถังที่มีความคล่องตัวและความเร็วที่ดี เพราะมันใช้ตัวถังและระบบของ t สามสิบสี่ ซะส่วนใหญ่ สอง คือปืน หนึ่งร้อย มิลลิเมตรของมันที่ทรงพลังอย่างมาก ทรงพลังขนาดถึงว่ามันสามารถเจาะเกราะ upper plate ของรถถังบางคันได้แบบสบายๆ และนี่ก็เป็นข้อดีที่จะสร้างความได้เปรียบในสนามรบอย่างมาก ต่อมาเราก็ต้องมาดูสิ่งที่สร้างความเสียเปรียบให้รถถังอย่างมากเช่นกัน หนึ่ง ป้อมปืนที่ใหญ่กว่า t สามสิบสี่ รุ่นทั่วไปทำให้รถถังคันนี้มีขนาดใหญ่และสูงดูสะดุดตามากๆ การหลบซ่อนเลยเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆสำหรับ t สามสิบสี่ หนึ่งร้อย คันนี้ สอง เพราะป้อมปืนของมันที่ใหญ่และสูงทำให้มุมกดปืนแย่มากๆ แย่ขนาดที่พี่บอกได้เลยว่ามันถึงขั้นวิกฤตแล้วล่ะ แทบไม่สามารถเล่นบนเนินได้เลย สาม สุดท้ายก็คือเกราะตัวถัง t สามสิบสี่ ของมันที่บางมากๆทำให้ศัตรูใน บี อาร์ นั้นๆไม่มีปัญหาในการเจาะเกราะทุกส่วนของรถถังคันนี้เลย แต่ก็นะ สุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นรถถังที่พี่ชอบมากๆอยู่ดี เพราะฉะนั้น เราก็ตามพี่ไปพร้อมกันเลย เดินหน้าเบา
ใช่เหรอ
นี่ไง
โอ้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 
จะได้ไปใกล้กว่านี้ได้นะ
กูดักคนมาทางเนี้ย
เนี่ยมาจะได้
มาแล้ว
อ่าฮ่าเอาละเว้ย เอาละเว้ย
ดักไว้ดักไว้เลยดัก
One minute later.
เก็บสองหน่อย
เฮ้ยคุณจะ คุณจะได้ขวาขวาขวา
มาแล้วจะได้มาแล้วข้างหน้า
ขวาขวาขวา
ไม่ไม่หน้ามึงถนนหลักจะได้โชคดีบ๊ายบายแล้วมึงอะโดนแล้วมึงอะ
หน้าหน้ามีหน้าก็มีหน้าก็มีหน้าก็มี
เอาไม่เห็นเหรอ
อ่าฮ่า
เอาไม่เห็นจะได้เหรอ ไม่จะได้เหรอ
มีอีกนะ
รอรอรอ
โซเวียต stealth technology
ไอ้เหี้ยนึกว่าชีวิตเพื่อนกูจบแล้ว
แค่นี้ละ ตั้งเล็งละ
ยังไม่เห็นรถเลยนะ
นั่นไงนั่นไงถอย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 
อุ้ยสวย ตายปะ
ตายตายตาย
ไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มี เฮ้ยมีมีมาแล้วมาแล้วมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
ผมโดนแล้ว
รีบฆ่าเร็วรีบฆ่าเร็วมีเวลาอยู่รีบฆ่า
เรียบร้อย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 
โอ้โห
ข้าวไม่ตาย คันใหญ่เกิน
ต้องถอยปะ
แต่มันขยับไม่ได้แต่มันขยับไม่ได้ต้องซ้ำต้องซ้ำ
เล่นเล่นเล่น
I've got you in my sights.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยสวยรอด
คอมพิวเตอร์นะ เฮ้ย พี่จะได้เร็วเร็ว
นี่อะไรเนี่ยมาไงเนี่ย
สวย
ฮะว้า
โอ้
ไปก็อี
ไทเกอร์อีนี่ไงเหี้ย
สวยจะได้ เสือสองเสือสอง
ปืนอยู่หันปืนอยู่
โอเค
ยิงไปแล้ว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 
นำไปแล้วจะได้
ปล่อยสมกการข้างหลังเดินหน้าเต็มตัว นิโคไล อากาฟิมิลูนนิโคไล
เอาเลย
นอนเพน
เอา
ถอยหลังถอยหลัง
ลูกา
เฮ้ยกูถอยหลังช้างมาแล้วเนี่ย ควันวิก
เฮ้ยเฮ้ยเอลแมนเอลแมนอยู่ไหน
ปิดแล้วรีบฆ่าแล้ว
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้า
ยิง
เจอเลย
เฮ้ยขวาก็มี
ไม่รู้
ขวาใช่โอ้สวยมากจะได้ ไปแซก
นี่ไงไอ้เหี้ยมันสี่สามสี่แม่งกูยิงข้ามไม่ตายรถมันใหญ่เกินน่ะ Explosive Mass ไม่พอเก็บคนในป้อมหมดเลยแต่มันมีตัวถัง
อุ้ย โอ้ไอออโต้สั่งเจริญเจริญนะ วันนั้นถึงบ้านเลย อีแบนลงแบลลี่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เด้งออกโว้ย รถช้าใช่ไหมกู อ่าฮ่า
ไปหาที่ไหนไม่เจอหาที่ไหนไม่เจอ
ต้นแปดสิบ
อ๋ออ๋อมันติดไอ้นั่นมาปะแมงกะแรงใช่ป่ะแต่น่าจะโดนล็อกอีกหรือเปล่าวะ หมดแล้วที่แค่นั้นกันเลย โอ้ยตรงนั้นบานเลย
โอ้
โอ้ทางนี้ซอยกลายบนขวา
สาม โอ้ยสวยจะได้สวย
อะ
นี่มันขบวนนี่มันนี่มันแบบเหมือนเหมือนมันหลักการเลยส่งคนไปเปิดก่อนเคลียร์แล้วค่อยให้เพื่อนมาเงี้ยแล้วกันหลัง
อ๋อโอ้ยเราดักทุกมุมเลยโคตรเท่หลังไหน
ข้างหลังข้างหลัง
ใช่ปะ
อ๋อ
โดนปะ
รถอะไรอ่ะ
ไม่เข้าไม่เข้าอ่าที่สามสอง
ไปหนึ่ง ไปหนึ่งนะคุณต้น
เอ๊ะเครื่องพังเครื่องพังจะได้รถไม่ไปเกาะไม่ไปเกาะ
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าพาราดิน
ไปหนึ่ง
อุ้ย
ผมผมดูซ้ายให้
เราจะไฟโท ทางนี้ซอย
โอ้ย
คือไปจุดด้านบนแน่เลย
โอ้โอ้โอ้ไทเกอร์
อย่าแล้ว
ตรง mark ผมเลยตรง mark เลยอะ
อ้าว
โหตายก่อน
ดีนะตาไว เออเหมือนเรือเลยอะ ดูดิ หน้าตาน่าเกลียดสัส
โอ้โหเสียง เอาดิเอาเลยไม่จะได้เอาเลย เอาสิ
นี่ไงเฮีย
เอา เอาอีก ยิงไปอีก
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
มีอีก มีอีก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 
สวยโอเคไม่ได้ตายเลยนะ
อ่าในไซส์
ไม่ใช่มันเลยคนอื่นอยู่มันเลยคนอื่นใช่
นี่ไงมองเฮียแล้วเล่า
เออมันเลยคนอื่นอยู่
ดังตรงนี้นะ ดังตรงนี้เลยนะ
จะได้แฮกเกอร์มา
เอา
สวย จากแผ่นอ้อมจากแผ่นอ้อมใจ
วิ่งไปไหนแล้ววะ
ผมดูรูนี้
ตามปะ
ครับ ด้านซ้ายมีคนครับเอ่อใครไม่รู้ครับรถอะไรไม่รู้ขอยิงก่อนเดี๋ยวโหลด
เยอะมากสามคัน
โลจูโลจู
ใช่แตกแตกแตก
ไอ้เหี้ยแม่งหลบรถอะไรไม่รู้
ได้กลับมาข้างหน้าก่อนข้างหน้ามาแล้วกลับมาข้างหน้าก่อน
เออพาลาดินยิงไปแล้วยิงไปแล้วโหลดโหลดโหลด
ถอยถอยถอยสมองมีสมองบ่อยมีสมองมีสมองบ่อยเอาแล้ว
ผมยิงทะลุไปเลยอ่ะ
ตัดแท็กแล้วตัดแท็กแล้ว
เรียบร้อย
สวย
สวยสวยสวยมีอีกมีอีกไทเกอร์ปะ
อ่าปืนแตก
ปักกันนะ
ไม่เข้า
วีเคนี่ไม่ใช่แมนเทอร์
เดี๋ยวผมปิดรูนี้ก็ได้งั้นอะ
ติดอยู่
มากำลังมากำลังโง่เลยไม่รู้เลยกำลังโง่เลย
เลยเยอะ เลยเยอะ
โหเอาฉลาดแล้วอ่ะ
เรียบร้อย
สวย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 
เอ้ยเหมือนจะฉลาดแล้วแต่ยังไม่ทันวะ
ตัวเดียวตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ไอ้ยังมันมันไม่ได้อัพเบรกแล้วดักเบรกแล้วมันถลายออกมา
<laughs>
No.
กำลังจะโดนยิง โอ้ชิตไม่เข้าช่องดีใจ
โอ้ที่บอกอีห้าเลยเหรอ
ได้เอาดิ
แบบนี่ดิ
ลัมบี้นะ
เฮ้ย น้องๆคนดูกูยิงไปแล้วเดี๋ยวกู reverse ให้ดู
ต่อได้
ถอยไปแล้ว
ไม่เข้าโอ้โหปืนลอย
ดูดิคนที่เราอยากปกป้องเราเป็นไง
เออ ไปก่อนแล้วนะ
ฮ่า
จริง
ก่อนไง
เฮ้ยแล้ว
นั่นไงนั่นไง
โอ้ยหลบได้
นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ
อ่ะ
นั่นแหละ
โอ้ยซาบัวไอ้
เฮ้ยมันยิงโคตรเร็วเลยอ่ะมันยิงได้ที่สองได้เร็วกว่ากูหมุนปืนอีก
เอาก็โหลดสี่วิป่ะวะ โอ้โห
อ่าเครื่องบินมาอีกแล้ว จะได้ระเบิดระเบิดระเบิด
มันไม่มีระเบิดมันไม่มีระเบิดคุณแต่มัน ได้เบ้า
ระเบิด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  ตาย
อ่า
โอ้ย
เฮ้ยนุกใครอะ
อ้าวเด็กออก
โอ้ย
แจ็คสัน
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเพชร
โอ้ยมา
อ่าหกสามนี่หกสามนี่
ก็ได้นะ ยิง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 จะได้
อี เออไม่เข้า
ไม่ตายไม่ตายกูว่าอะไรเหี้ย
นิพพานทะลุทะลุ
ชิบหาย
โอ๊ยทำไมเลือกกูก่อนวะ
We are same, same. Same, same, but different. But still same.
ใจได้รู้เนี่ยใจใจดักไว้ดักไว้อยู่นี่อยู่นี่ ดักเล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้
คุณกายบังคุณกายบังคุณกายบังมิดเลย
มาแล้วมาแล้วจะได้ ไกล
เร็ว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 
กายบังอ๋อโดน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 ตุยโดนตุยอ่า คุณกายบังคุณกายบังโอ้
เป็นแขกเหรอครับ
แล้วไอ้ตัวที่ตัวที่ต้องจัดการมันอยู่ด้านหลังด้วยถ้าคุณกายอยู่ด้านหลังอะเป็นเกาะให้ได้ละแต่อยากดันไง
หิวไง
จริง
ตายแล้วนี่
มันครับมัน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 รอหลอยมันรอหลอย
ไอ้เหี้ยเอาใครบังอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
ใช่ไหม
ไอเห็นไอ้นี่ไหมไอ้
ไม่ตาย ซอยสี่แค่แค่เครื่องยนต์เสีย
ฟอลคอนยิง
ไปทำไม
แต่ดูจากมันไม่น่ามีมุมมีจะไหนป่ะมีป่ะวะมีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีมัน มันมันไม่
เอามีแล้วมีแล้วยังมีเยอะมีเวลามี
กายบังอีกแล้ว
แล้วเร็วเร็วเร็ว
เวลา
มันไกลบังเหรอมันไกล
เร็วเร็วเร็ว
คุณกายบัง
บังอีกเหรอ
ผมไม่บังผมรับตีนให้
ไม่ ถอยแล้วมันติดคุณกายอ่ะเพราะว่าพี่กดปืนไม่ได้
โอเค อ่าหยุดหยุดหยุดแป๊บนึง
One minute later.
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จะได้
ไปไป
อ่า
ไม่ใช่
ไปหนึ่ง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 
ลาก่อน
โอเคต่อไปไปหาคุณไกล สั่งเวรอะไรกัน
อ่าปืนแตก
คุณเองเร็วคุณเองเร็วคุณจะได้ไต่ เร็วเร็วเร็วให้ไวให้ไว นี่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 
อ่า
โอ้ฆ่ามันเพียงฆ่ามัน ไม่ได้นั่นน่ะ
นี่กำแพง
ไม่ก็บอกแล้วไม่ต้องตามมา
มาตรการ
มันมันกอดกันอย่างเงี้ย
เพื่อนผมชื่อกาย
ชอบมาหลบอยู่ข้างหลังอะ หลบอยู่ข้างหลังทีสามสี่อะ
พอไปอยู่หน้าก็ว่าบังอ่ะ
อยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้โหอยู่ห่างๆได้ไหม ไม่ขี่คอกับขี่หลังอย่างนี้มันขับไม่ได้เว้ย เหมือนแบบว่าเธออย่าบังหน้าเราแล้วก็มาเกาะหลังกูแทนอย่างเงี้ย
ไอ้เหลือบนิดนึงแท้ๆ เอาก็บอกไอ้เกาะหลัง
แต่พี่พูดแกสมองพี่แก
เนี่ยชัตเตอร์กดติดวิญญาณชิบหาย
บอกให้เกาะหลังไง
มันแล้วคือรถมันก็ช้าเออที่คือถ้าเป็น เอ็ม บี ที อ่ะมันดันออกไปได้เว้ยแต่นี่มัน T สามสี่อ่ะแรงมันไม่มีด้วยซ้ำอ่ะมันดักกันคนละจุดเหมือนไอ้ด่าน
ต่อให้เราจะสู้ได้
Battle of Rhine เนี่ยเออดักกันคนละจุดคนละมุม เล็งที่เดียวกันข้างหลังก็มาข้างขวาก็มาน่ะ
ยิงไงให้ทันไว้ จอดอยู่ตรงบราซิลอ่ะ คุณนี่ฝากวัดให้โอ้ ขยะว่ะสองคุณนี่กี่กี่เมตรครับแล้วคุณวัดวัดให้คะแนนหน่อย
ไอ้เหี้ยมีแว่ด่าด้วย
อ่าร้อยห้าสิบเมตรครับ
แว่ด่าคือเหี้ยอะไรวะ
ตรงไหนตรงไหนคุณตรงไหน
ไอ้ต้องสั่งให้บอยอยู่แว่ด่าคือเหี้ยอะไรเมื่อกี้กูอ่านทันนะเว้ย
ขวาอยู่ขวา
ติดอะไรคุณจะได้ติดอะไรอ่ะ
เจ็ดร้อยร้อยสมมติเก้าอยู่
ตายไม่ตายวะ อ่าเอานัดเดียวเลยเว้ย
ตายแล้ว
ในซอยในซอยในซอยเขียนละ
เนี่ยหลังมา ก็เป็นยังไงบ้างน้องๆสำหรับคลิป t สามสี่ หนึ่งร้อย พี่หวังว่าหลังจากดูคลิปนี้น้องๆทุกคนก็จะเข้ารับที่ t สามสี่ เหมือนพี่แล้วนะ โดยมันจะหนุนราคาอยู่ที่ หกพันเก้าสิบ Golden Eagle ถ้าใครเบื่อๆและอยากหารถสนุกๆไว้เล่นสักคัน คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย เอาล่ะวันนี้เวลาของพี่ก็ได้หมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย